สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บเห็ดขอนคือเก่าเลยเห็ดขอนนี่เห็ดล่มเนี่ยพี่น้อง มากันเดี๋ยวนี้ก็เวลาหกโมงเช้าแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องได้บ่ได้ก็ไปรุ่น เห็นแล้วพี่น้องหอดค้อนแล้วพี่น้อง มันอยู่พี่น้อง มันค้อนนี่ค้อนอื่นใจสิมันให้บ่เด้อพี่น้อง เอาเก็บให้แน่ ค้อนนี่มันไปค้อนหนาสิมันบ่น้อพี่น้อง มากันน้ำกันสองคนละพี่น้อง ขออีกแล้วพี่น้องเฮ็ดพี่น้อง บื้นขึ้นโน่นเมื่อยขนาดเลยพี่น้อง เฮ็ดอ่อนๆงามๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณ ผู้ติดตามด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า อย่าฝ่าเบื่อกันด้วยพี่น้อง มือได้ก็พาพี่น้องมาหาไปเฮ็ด มาลุ้นน้ำกันเบิ่งว่ามันสิได้หลายปานใดพี่น้องมือนี้ มันหลายมือแล้วพี่น้องมาเก็บเห็ดนี่ อุ้ยงามแห่งที่เฮ็ด มาคู่มือก็งามคู่มือแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ด ใหญ่แห่งพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกเห็ดยางใหญ่เลย หมดแล้วบ่หมดแล้วบ่ หมดแล้ว พอดีแกงพอดีซุป พอดีแกงแล้วพี่น้อง เห็ดขาวจูนพูน ขาวจูนพูนขาวจูนพูน ยังทัดเบิดอยู่พี่น้องพุ่น อยู่ไต่คอน เจ้ยังอยู่ บุ้ยพี่น้องพออีกแล้วพี่น้อง เก็บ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  คอนที่สองแล้วพี่น้อง เบิดสาม มื้อนี้ก็นับว่าหมานอยู่พี่น้อง บ่หมานหน่อยก็หมานหลายละมื้อนี้ เก็บมาให้หมด พูนผู้นึงพี่น้อง หมานแต่คอนแหลกพี่น้องเอ้ย มากับหมองเก่านี่ละพี่น้องไม้เก่า หน้าพักอ่างเขาเขาเอิ่นพี่น้อง ดอกอ่อนงามเนาะ เบิด โอ้ยดึงยางแห้งพี่น้อง เฮ็ดกระดอกหน้าหนา ดอกหน้าแห้งเนาะเฮ็ดเนาะ ลายตาอยู่ดอกพี่น้อง นี่เก็บเองไทยทำเองพี่น้อง ใส่ค้อนบ่มี โอ้ยงามแฮงเนาะ เก็บใส่ถุงยาง ขาวจูนพูนปาดพี่น้องเห็ด พี่น้องเห็ดเห็ดคักคัก คน นั่นพี่น้องเห็ด กำลังปงเด้อพี่น้องบาดนี้ เห็ดกำลังออก เห็นบ่ พี่น้องเอ้ย มาคู่มือก็ได้คู่มือเด้อบาดนี้เห็ดนี่ บ่ได้น้อยก็ได้หลายพี่น้อง งามคักพี่น้องเห็ด มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดไปแกงน้ำกัน พี่น้องเอ้ยเห็ดคักแฮง เบิ่งแน่เป้ละพี่น้องเห็ดพูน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  พูนสุดขอนพี่น้อง ไปพี่น้องเก็บ เก็บพี่น้องเก็บ เห็ดออกคัก โอ้ยดึงบ่ออก
เขาคอนได้เกี่ยงก็
เห็ดนี่อ่อนอีหลีแหม อ่อนคักๆอ่อนแท้อ่อนถึงเลย อ้าวเก็บ พูนผู้หนึงพี่น้อง เป็นขาวๆอยู่พี่น้องไม่แต่เห็ด โอ้ย พี่ นี่แต่เห็ดพี่น้อง ดอกหน่อยมันหลายหลายพี่น้อง
ไหนเวลา
พออีกแล้วพี่น้อง มาเมื่อใดก็หมานพี่น้อง ว่าสิบ่มาว่ามันบ่มี อดบ่ได้ก็มาอีกพี่น้องได้คือเก่า มีคือเก่าพี่น้องไปขอนใดก็มีคือเก่า
มันคือปวกว่ะ เสียเลย
พี่แต่มันดึงหยาบนี่พี่น้อง คันสิเอามีดมาซอยเอากับปีหน้ามันสิบ่ออกอีก มันก็เลยอดเอาพี่น้อง หยาบปานใดก็อด อดเก็บเอา โอ้ยหยาบอีหลี
เคลียร์ถึงทางมันบ่ยาก
หยาบ
เคลียร์
ดึงก็บ่ขึ้น
เคลียร์มันถึงทางมัน
หมดก็พอหมดบ่แม่นหมดดอกพี่น้อง
ปวก
ปวกพุ่น ไต่หลาย
ไป
ๆมาหยาดมาหยาดเห็ดออกจากปวกแล้วพี่น้อง
ไปใส่บ่เพิ่นสิขึ้นไปใส่เพิ่นว่าเอางานยาก
แม่นเพิ่นว่าสิไปพุ่นละ
แม่นบ่ เพิ่นมาทาง
เห็ดไต่ขอนดอกบักใหญ่เลย
เพิ่นมาทางหน้าพักพุ่นบ่
ดอกนี้แห้งพี่น้อง
ก็เดียวเลยลงออก
แม่น
เอาไปลงจำได้หรอ ออกทางเดียวอีกแล้ว
โอ้ยดอกเห็ดงามแห้งพี่น้องพุ่น
ต้นบ่ออกบ่
งามคักเลย งามแห้งพี่น้อง งามแห้งงามแห้งพี่น้องเอ้ย พุ่น
หมดแล้วหมดแล้วดอก โอ้มีอยู่เลย
มีอยู่บ่ มีก็เก็บเลย ไปบ่ได้ค่าก่อนขี้หินใหญ่
สามดอก
พูนผู้เก็บเห็ดอยู่ใกล้ๆพี่น้อง พูนผู้นึงเก็บอยู่ทางพูนพี่น้อง พี่เห็ดพี่น้อง
นี่ดิ ไม่ได้หรอก เดียว สองสามตุ่ม เฮ็ดกินเลย
มีแต่เห็ดนั่นล่ะ
ให้เขาตอนหน้าพักไปยัง
พูนผู้หนึ่งเก็บอยู่ทางพูน
หน่อย โอ้โห หน่อยพวกเขาอยู่เลย
เห็ดคือดอกหน่อยแท้
โอ้ โอ้ ดึงมาก็บอก
มันหยาบแห้งบ่
กล้องบ่ออก
ขอนนี่ก็ออกพี่น้องหันออกบ่หลาย เห็ดกระดอกงามๆ
มัน สามดอกสี่ดอก
อีกแล้วพี่น้อง เห็ดกับ ออกบ่หลายก็ถือว่าได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดก็งามงามพุ่น อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่ง เอ้ยคือแกหยากแท้ จะพาป้าหาเห็ดกับประมาณนี้ละพี่น้อง พาพี่น้องกลับแล้วพี่น้องบ้านนี้กลับบ้านมา เฮ็ดก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้เกือบเต็มตาพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆ เฮ็ดพอสุกกับหน่อย เฮ็ดพอแกงหลายพี่น้องอยู่ทางไตพี่ ดอกนี้น่าใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ยดอกเห็ดพี่น้อง ใหญ่แห้ง กลับบ้านแล้วพี่น้อง พาพี่น้องเอาเห็ดเมื่อแกงก่อนพี่น้อง ไปพี่น้องกลับบ้านผู้หนึงก็ออกนาไปรีบๆแล้วพี่น้อง พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่สนับสนุนกันตลอดมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ไปบัดนี้กลับบ้านพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า